ไตเสื่อมไตวาย ถ้าไม่อยากฟอกไตให้ทำแบบนี้ แล้วคุณจะไม่ต้องเสี่ยงปลูกถ่ายไตอาจจะทำให้คุณอายุสั้นนะครับข้อเข้าใจผิดของโรคไตหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่ากินวิตามินมากๆไตวายหรือเปล่า หรือหมอถ้าบำรุงร่างกายเยอะๆไตจะวายไหมไตจะมีปัญหาไหมกินโปรตีนผงแบบนี้ไตวายไหมกินเวย์โปรตีนเยอะๆไตเสื่อมไหมคำตอบคือนี่เป็นความเชื่อนะครับไตคุณจะวายเนี่ยมันจะมาจากของไม่ดี หรือว่าโปรตีนที่ไม่มีคุณภาพส่วนใหญ่แล้วในท้องตลาดถ้ามีอย.หรือไม่มีปัญหานะครับกินโปรตีนเยอะๆโดยเฉพาะถ้าเป็นโปรตีนจากพืชเนี่ยฟื้นฟูไตซะด้วยซ้ำนะครับดังนั้นคนที่เป็นโรคไตคุณต้องกินโปรตีน แต่กินพอดีพอดี แต่ถ้าคุณกินน้อยไปไตเสื่อมเร็ว แต่ความดันที่สูงน้ำตาลในเลือดที่คุมไม่ได้เนี่ยทำให้ไตคุณวาย หลายคนบอกหมอกลัวการกินยาลดความดัน เพราะกลัวไตจะวาย เป็นอีกความเข้าใจผิดมหันต์เลย ถ้าคุณไม่คุมความดันให้ดีไตคุณจะวายที่เข้าใจผิดเบาหวานทำให้ไตคุณเสื่อมไม่ใช่วิตามิน แล้วเบาหวานมาจากคุณอ้วนโรคอ้วน และความดันทำให้ไตคุณวาย ใครอยากดูสูตรอาหารลดพุงหมอโอ๊คใน ไลน์ พิมพ์ว่ามีพุงการที่คุณกินยาเคมีแบบที่หมอไม่ได้จ่ายให้พร่ำเพรื่อ ก็ทำให้ไตคุณวาย ยาที่เราไปซื้อมาเอง กินเองพร่ำเพรื่อ หรือเอะอะปวดหัวก็ซัดพาราสองเม็ดทั้งพาราไอบูโปรเฟนนาพ็อกเซนอย่าฆ่าตัวตายโดยการไปซื้อยาชุดมากินหลากสีเป็น สิบ สิบ เม็ดหลายแขนงมารวมกัน happy หายปวดสุขสบายดี แต่ไตคุณกำลังตายแบบช้าๆอยู่ ซึ่งไตเสื่อมจากระยะที่ หนึ่ง เป็นระยะที่ สอง ไม่มีอาการ แต่มันจะไปมีอาการตอนระยะ ห้า การที่คุณกินยาชุดกินยาเกินขนาดสิ่งเหล่านี้ทำให้ไตคุณวาย แล้วไตเวลาเสื่อมขึ้นมา มันไม่มียาฟื้นฟูไต มันอาจจะมีสารสกัดบางตัวที่ช่วยฟื้นฟูไต ลดความเป็นกรดในไต แล้วก็ช่วยล้างสารพิษไตได้ขมิ้นสกัด Curcumin Extract กับ Black Pepper เนี่ยอ่ะพวกนี้คอยฟื้นฟูไตได้ ถ้าเพื่อนๆอยากศึกษาสูตรบำรุงไตของหมอ พิมพ์ว่าบำรุงไต คุณต้องเข้าใจหน้าที่ของไตก่อน ไตคุณมีหน้าที่อะไรบ้าง หนึ่ง คือไตมีหน้าที่กรองและดูดซึมกับน้ำควบคุมน้ำในร่างกาย สอง ไตควบคุมความดันในร่างกาย ดังนั้นถ้าความดันคุณสูงไตเสื่อม สาม ไตสร้างฮอร์โมน สอง ชนิด ชนิดแรกคือ อี พี โอ สร้างเม็ดเลือดแดง ดังนั้นถ้าคุณเป็นไตวายเรื้อรังนานๆ คุณจะซีดใต้ตาคุณจะซีดมือคุณจะซีดไม่มีแรงออกแรงแล้วเหนื่อยง่าย ขึ้นลงบันไดแต่ก่อนไม่เหนื่อยตอนนี้เหนื่อยหน้าที่สี่ของไตคือสร้างวิตามินดี เป็น step สุดท้ายในการสร้างวิตามินดีให้เป็น Active Form สังเกตดูผู้ป่วยไตที่ไตเสื่อมกระดูกจะพรุนเพราะวิตามินดีสร้างไม่ได้ balance กรดด่างในร่างกายไม่ได้ กระดูกบางกระดูกพรุนหน้าที่ของไตควบคุมกรดด่างในร่างกาย ควบคุมเกลือแร่ขับออกสารพิษหรือของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการอย่างดังนั้นคุณไปเช็คเรื่องฉันมีอาการขาดวิตามินดีไหมถ้าจะต้องเสริมต้องเสริมยังไงใครยังไม่รู้ใครยังไม่ได้กินอยู่พิมพ์ว่า ดี เค นะครับถ้าคุณไตเสื่อมวิตามินดีต่ำคุณจะกระดูกพรุนเร็วมากภูมิคุ้มกันคุณจะตกจำเลยนะไตสร้างฮอร์โมนสองตัวไตจะสร้าง erythropoietin อี พี โอ ไตจะสร้างวิตามินดี วิตามินดีขาดกระดูกพรุนเร็ว ป่วยง่าย ภูมิแพ้ นอนหลับยาก สมองเสื่อมเร็ว คุณเห็นไหมว่ามันเป็นวัฏจักรที่ผู้ป่วยไตไม่รู้ ดังนั้นคุณต้องเช็คเรื่องของวิตามินดี ถ้าไตคุณไม่ดี ความดันคุณไม่ดี แต่ถามว่ามันจำเป็นไหม อาจจะยังไม่ใช่ guideline หลัก เพราะบางหมออาจจะบอกว่าไม่จำเป็นในการตรวจ ถ้าคุณจะรอให้ป่วยก่อน ก็ค่อยตรวจตอนป่วย แต่สำหรับผมผมเป็นหมอเรื่องของชะลอวัย จะเน้นเรื่องทำยังไงให้คุณไม่เป็นโรค เราจะไปรอให้เป็นโรคทำไม แต่คุณต้องมีวินัยนะในการดูแลตัวเอง มีวินัยในการฟังหมอโอ๊คบ่อยๆ แล้วก็ทำตาม แล้วคุณก็ต้องไปตรวจแบบเชิงรุก ใครอยากจะมาเจอมานัดตรวจกับหมอนะครับ ก็พิมพ์ว่านัดตรวจสิ่งโคตรอันตรายเร่งไตวาย อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณอ้วนทำให้คุณเป็นเบาหวานทำให้คุณเป็นความดัน คือภาวะอักเสบ อักเสบเท่ากับไตวาย อาหารต้องห้ามที่ต้องลดละเลี่ยงเลิกคือผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่มีรสหวานทั้งหมดเลย ถ้าคุณยังดื่มสิ่งชงหวานๆกินอยู่ไตคุณไม่ชอบน้ำตาลในเลือดสูงลอย ถ้าคุณแข็งแรงเหมือนหมอ คุณจะจิบนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ผมก็ไม่ดื่มอยู่ดีนะ ให้เพื่อนๆคิดตามหมอว่าทุกๆอาหารที่คุณกินเข้าไป คือการลงทุนกับชีวิตบนโลกนี้ของคุณ ซึ่งมันก็มีบางโอกาสที่เรากินได้ อย่างเช่นเราไปเที่ยวต่างประเทศ งานเฉลิมฉลอง แต่ถ้าทุกวันไตเสื่อมไตวาย อันที่ทำร้ายไตแบบเร็วมากมากคือครีมเทียมต่างๆ ที่มีชื่อว่า creamer นะครับ ครีมเทียม creamer ไตเสื่อมไตวาย แล้วไขมันอุดตันด้วย ใครอยากดูสูตรอาหารลดพุงหมอใน ไลน์ พิมพ์ว่าลดพุงไตคุณจะเสื่อมเร็วมาก เบาหวานจะถามหาถ้าคุณมีนิสัยกินอาหารขัดสีทุกเช้า ผมอยากจะให้เพื่อนๆลดละเลี่ยงเลิกก็คือเลี่ยวขัดสี พวกนี้หลายคนคิดว่าเป็นอาหารสุขภาพไม่ใช่นะครับ อย่าไปกินเลย เบาหวานหายก่อน ไตหายก่อน ไตดีก่อนแล้วค่อยไปกิน สิ่งที่ทำร้ายไตคือเกลือแฝง เอาเกลือไม่แฝงก็คือเกลือโซเดียม เกลือแฝงจะมีเยอะในเบเกอรี่ คือเบเกอรี่นอกจากจะมีน้ำตาลแป้งแล้วยังมีเกลือแฝงแล้วก็มีครีมเทียมอาหารสำเร็จรูปทั้งล็อตเลย อันนี้ไตเสื่อมไตวายผู้ป่วยไตควรเลี่ยงสุดชีวิตคือน้ำผลไม้ น้ำผลไม้คือเพื่อนๆดื่มน้ำตาลเข้ามาอย่างเดียวเลย อาจจะมีน้ำผลไม้แค่ไม่กี่ชนิดที่ผมแนะนำคือแครนเบอรี่หรือจะเป็นสารสกัดแครนเบอรี่บำรุงไต เพื่อนๆศึกษาสูตรได้ใน inbox พิมพ์ว่าบำรุงไต เครื่องดื่มที่มีสีดำๆพวกนี้มันมี phosphoric acid แล้วมันมีสารสีที่ไตคุณจะไม่ชอบ น้ำอัดลมทั้งหมดผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายเลี่ยงได้เลี่ยงกาแฟดำหรือชาดำเยอะๆ ผมใช้คำแบบว่าเยอะๆนะวันหนึ่งสี่ห้าแก้ว อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะมันมีออกซาเลตทำให้ไตคุณเสื่อมได้เหมือนกันไตคุณเสื่อมเร็วถ้าคุณกินสมุนไพรจีนที่ไม่ได้จ่ายโดยแพทย์จีนยาต้มยาหม้อยาลูกกลอนหรือสมุนไพรจีนที่ดองมา สมุนไพรดองไม่เอาฟ้าทลายโจรกินนานๆไม่ดี สมุนไพรอะไรก็แล้วแต่กินนานๆไม่ดี สมุนไพรถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม ไม่เหมือนวิตามินนะ สมุนไพรดอง สมุนไพรจีน ไม่ได้จ่ายโดยแพทย์อย่าไปกิน มีสมุนไพรไม่กี่ชนิดที่หมอกินที่ไม่ได้ทำให้ไตวายหนึ่งในนั้นคือ milk thistle บำรุงตับ อันนี้เขามาจดเป็นยาฟื้นฟูตับ ใครอยากบำรุงตับก็พิมพ์ว่าบำรุงตับ ไปที่ไตเสื่อมไตวายก็คือน้ำตาลฟรุกโตส อย่างเช่น บางคนที่กินน้ำผึ้งเยอะเกินเหตุ แบบวันหนึ่งห้าช้อนโต๊ะวันหนึ่งหกช้อนโต๊ะ หรือว่าแยมผลไม้แปลงรูปทำให้ไตคุณเสื่อมทำให้ไตคุณวาย อันนี้ก็คือจัดอยู่ในอาหารทำร้ายไต ขนมปังขัดสีแครกเกอร์ แป้งไร้กากใยทำร้ายไตคุณ ก็มาจากขนมปัง ช็อกโกแลตปลอม ไม่ใช่ cacao ถ้า cacao nib และ cacao แท้ไตเสื่อมระยะ สอง ระยะ สาม เอ พอจะกินได้ ต้องแยกนะ ช็อกโกแลตกับ cacao cacao นี่มีประโยชน์ cacao เป็น superfood มันคือช็อกโกแลตแท้ ใครยังไม่มีกินนะ อยากได้สูตรออร์แกนิก cacao พิมพ์ว่า cacao อาหารฟื้นฟูไต คนที่ไตเริ่ม drop กินอะไรดี ผลไม้สีแดง มีไลโคปีน มีวิตามินซี พูดกันอยู่เสมอเลยนี่ แต่ต้องเป็นสีแดง สีแดงเนี่ยดี ถ้าไตระยะ ห้า กินพอดีพอดีนะแต่ถ้าไตแค่เริ่มเสื่อมกินได้ กินพอดีพอดี กินให้หลากหลาย นอกจากไลโคปีนแล้วคุณจะได้วิตามิน A เบต้าแคโรทีน แล้วคุณจะได้วิตามิน ซี ช่วยคุณล้างสารพิษไต ช่วยลดอักเสบในหลอดเลือด ซึ่งอยู่ในพริกสีแดง และวิตามินซีที่มาจากธรรมชาติแหล่งอื่น หรือถ้าคุณจะไปเสริมวิตามินซีเลือกให้เป็นเลือกให้ดีเลือกให้ถูกเพื่อนๆอยากศึกษาเพิ่มเรื่องวิตามินซีที่หมอกินนะครับเลือกยังไงเลือกแบบไหน พิมพ์ว่าวิตามินซีนะครับเมนูฟื้นฟูไตคือเมนูผัดกินกับเห็ดแล้วก็เนื้อเลี้ยงด้วยหญ้าต้องเลี้ยงด้วยหญ้าเท่านั้นนะแต่ไม่ต้องเป็นเนื้อก็ได้นะเป็นไก่ก็ได้แต่เนื้อจริงๆผู้ป่วยไตต้องลดลดเนื้อแดงผู้ป่วยไตไปกินปลาอาหารฟื้นฟูไตอันนี้คือปลาเมนูโปรตีนสีขาวโปรตีนที่ไม่มีเลือดไม่มีฮีโมโกลบินนะไม่มีเหล็กซึ่งเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกเนื้อจากพืชเราไม่เอานะครับเราเอาแบบธรรมชาติซึ่งปลาที่ดีคือปลาปลาสีขาวได้หมดเลยดีมากๆคือพวกปลาทะเลน้ำลึกปลาทูน่าปลาแซลมอนที่โลหะหนักน้อยๆเขามีโอเมก้าสามจำได้ไหมโอเมก้าสามช่วยฟื้นฟูไตเรื่องโอเมก้าใครอยากศึกษาความรู้เพิ่มพิมพ์และทักใน inbox พิมพ์ว่าโอเมก้าผักฟื้นฟูไตอันนี้คือโรงพยาบาลของเรานะครับอาหารต้นสายหรือว่าเป็นโรงพยาบาลของเราอาหารที่ฟื้นฟูไตคือกะหล่ำปีนะ organic cabbage ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยไตคุณต้องกินผักที่สีอ่อนๆแป้งต่ำและช่วยลดความอ้วนกากใยสูงกะหล่ำปีอันนี้ก็ดีจริงๆฟักก็ไม่แย่อันนี้คือฟื้นฟูไตแล้วก็ฟื้นฟูตับดีมากๆเลยนะครับหน่อไม้ฝรั่งนี่ดีมากๆนะครับทุกคนเขามีกากใยสูงเขามีสารอะซีทิลซิสเตอีนช่วยตับช่วยไตฟอกสารพิษซึ่งอันนี้มีเป็นสารสกัดด้วยมีเป็นอาหารเสริมด้วยชื่อว่าแน็กใครอยากบำรุงตับอยากบำรุงไตอยากลดเสมหะอยากบำรุงภูมิคุ้มกันกินหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็อาจจะเสริมแน็กใครอยากศึกษาความรู้เพิ่มพิมพ์และทักใน inbox พิมพ์แน็กอาหารฟื้นฟูไตเป็นผลไม้สีเข้มที่มีวิตามินและสารพฤกษาเคมีสูงสูงก็คือเบอร์รี่นะโดยเฉพาะเบอร์รี่เข้มๆแบบนี้นะอันนี้จากออสเตรเลียได้หมดเลยทุกเบอร์รี่มีสารพฤกษาเคมีเยอะมีสาร resveratrol ด้วยสาร resveratrol ช่วยลดอักเสบสารอาหารฟื้นฟูไตขมิ้นสกัดเป็นสมุนไพรที่หลายคนอาจจะไม่เคยกินและพริกไทยดำขมิ้นต้องเป็นขมิ้นสกัดไม่ใช่ขมิ้นแบบผงแล้วมาอัดเม็ดไม่ใช่ต้องเป็นขมิ้นสกัดขมิ้นสกัดเนี่ยมีฤทธิ์ลดอักเสบทั่วร่างกายถ้าคุณปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดข้อต่อตับไม่ดีขมิ้นสกัดอาจจะช่วยคุณได้ขมิ้นสกัด curcumin extract วันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมก็เพียงพอนะใครอยากศึกษาความรู้เพิ่มพิมพ์และทักใน inbox พิมพ์ขมิ้นสกัดฟื้นฟูไตให้กินน้ำมันดีให้กินไขมันดีเพราะว่าไขมันและน้ำมันมันอยู่ในอาหารทุกชนิดที่คุณกินกันน้ำมันดีและไขมันดีอยู่ในไหนอยู่ในน้ำมันอะไรบ้างน้ำมันดีไขมันดีของหมอจะมีอยู่สามตัวสามน้ำมันฟื้นฟูไตฟื้นฟูตับลดไขมันเลวในเลือดบำรุงสุขภาพมะกอกสกัดเย็นทุกคนพูดเสมอเลยนะมะกอกสกัดเย็น extra virgin Olive Oil แล้วก็มีอีกน้ำมันหนึ่งที่เขาไม่ได้ตั้งวางขายไว้ แล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนั่นก็คือน้ำมันเทียนดำสกัดเย็นคือ Black Cumin Seed Oil Black Cumin ที่เอาไปสกัดเย็น อันเนี้ยดีต่อไตคุณ ใครอยากศึกษาเพิ่มพิมพ์ว่าเทียนดำอาหารฟื้นฟูไตคือการกินโปรตีนที่ไม่โหลดไต คือโปรตีนจากพืชไม่โหลดไต ถ้าคุณกินถูกวิธี ซึ่งคุณต้องแบ่งก่อน คุณไตวายระยะเท่าไหร่ คุณไตวายระยะสุดท้ายต้อง limit โปรตีนจากคุณหมอไต ไม่ใช่ไปซื้อโปรตีนผงมากินเอง แต่ถ้าไตคุณแค่เริ่มเสื่อม คุณจะไปกินโปรตีนเสริมไม่ถึง ไม่ผิดพยายามเลี่ยงโปรตีนจากเนื้อแดง โปรตีนจากพืชกินจากไหนได้ ถ้าเป็นโรคไต ไตเสื่อมไตวาย จริงๆ อยากจะให้เป็นโปรตีนจากเนื้อปลา แล้วก็เป็นโปรตีนจากถั่วที่กินให้หลากหลาย อย่างเช่น cacao nib ถั่วเขียว ถั่วเหลือง หมอจะชอบถั่วเลนทิล ถั่วลูกไก่ คุยนัว เมล็ดเจียเมล็ดแฟลกซ์ พวกนี้เป็นอาหารที่ลดความดัน ลดความอ้วนและลดอักเสบได้ ตอนนี้กำลังทำสูตรโปรตีนเป็นโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เสร็จแต่ใกล้เสร็จแล้ว ใครอยากได้สูตรเข้าในกลุ่มโปรตีนพิมพ์ว่าโปรตีนนะครับ น้ำมันปลาถ้าจะกินให้ฟื้นฟูไตต้องเป็นกรดโอเมก้าสามสูง ไม่ใช่น้ำมันปลาธรรมดา แล้วน้ำมันปลาธรรมดาอาจจะไม่ดีด้วย ถ้าเป็นน้ำมันปลาที่จับมาจากปลาที่อาจจะมีโลหะหนักปลาตัวใหญ่ๆ ไม่ดี Fish Oil หรือโอเมก้าสามที่เราควรกินควรมาจากปลาตัวเล็กๆ เพราะในห่วงโซ่อาหารในมหาสมุทรปลาใหญ่กินปลาเล็ก ดังนั้นปลาใหญ่เนี่ยจะต้องกินทุกอย่างในมหาสมุทรก็คือจะมีโลหะหนักที่สูงกว่าปลาตัวเล็ก ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคไตถ้าจะกิน Fish Oil เลือก Fish Oil ที่โอเมก้าสามสูง เลือก Fish Oil ที่จับมาจากปลาตัวเล็กๆ เลือก Fish Oil ที่โอเมก้าสามอย่างน้อย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เหมือนตัวที่หมอกินจะมีครบโอเมก้าสามเข้มข้นจับจากปลาตัวเล็กมาจากอเมริกา ใครอยากศึกษาเพิ่มเรื่องประโยชน์ของโอเมก้าสามฟื้นฟูร่างกาย บำรุงสมอง ลดไขมันเลว เพื่อนๆพิมพ์ว่าโอเมก้านะครับ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้เสี่ยงฟอกไต คุณมีอาการอันที่หนึ่งคันทั่วร่างกาย เนื่องจากของเสียมันคั่งนะครับ อันที่สองขาบวม เท้าบวม สูญเสียการควบคุมน้ำ สามฉี่ไม่ออก อันที่สี่อาจมีตับมีปัญหา แล้วก็ท้องบวมนะครับ เป็นท้องมาร อันที่ห้าคุณอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียน กินอาหารไม่ได้ อันที่หกคุณอาจจะซีดอ่อนเพลียอ่อนแรง เนื่องจากไตสร้างเม็ดเลือดแดง ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ คุณก็ซีดทำให้ไตวาย อันที่เจ็ดขาดวิตามินดี คุณก็จะกระดูกบาง กระดูกพรุน กระดูกหักแปดอ่อนเพลีย เห็นไหมว่าโรคไตมันไม่มีอาการจนกว่ามันจะวิกฤต คุณจะรอให้มันวิกฤต หรือคุณจะป้องกันไม่ให้มันวิกฤต อย่างเช่น ถ้าไตคุณเสื่อมเพราะความดันคุณสูง คุณอาจจะขาดแมกนีเซียม ถ้าขาดความดันสูง ลองเสริมแมกนีเซียม ใครอยากได้สูตรแมกนีเซียม พิมพ์ว่าแมกนีเซียม เรื่องการฟื้นฟูไตคือการนอนแล้วก็การดื่มน้ำ นอนให้ดี นอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง อย่านอนดึก ส่วนอาหารเสริมเป็นโรคไต เสริมอะไรดี หนึ่ง ไปหาหมอก่อน สอง ไตระยะอะไร สาม คุณมีโรคเรื้อรังอะไรคู่กัน สี่ คุณกินยาเคมีอะไรอยู่บ้าง คุณต้องถาม สี่คำถามนี้กับตัวเองให้ได้ก่อน ซึ่งคุณต้องแบ่งเป็นสองเลเวล ผู้ป่วยไตวาย สาม บี ลงมา จะแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ต้องหาสาเหตุก่อนที่จะไปกินอาหารเสริม แต่ถ้าคุณไตวายแค่ระยะ สอง กินสารเสริมอาหารได้ แล้วตัวที่คุณกินได้ก็คือโอเมก้าสาม โปรไบโอติก โปรไบโอติกส์ไม่โหลดไต และโปรไบโอติกช่วยฟื้นฟูลำไส้ ถ้าลำไส้คุณดี ทุกอย่างก็จะดีตาม ดังนั้นโปรไบโอติกส์ทุกคนกินเป็นพื้นฐานได้ แต่เลือกให้ดี เลือกให้เป็น เลือกให้ถูก ใครอยากศึกษาเพิ่มก็พิมพ์ว่าโปรไบโอติก